ได้เลยครับผมจะเขียนฮุกแบบภาษาไทยให้แรงๆชวนติดตามพร้อมวาง call to action ในจังหวะที่พอดีเหมือนการพาคนดูให้หยุดหายใจแล้วอยากกด subscribe ต่อทันทีครับชี้มือลง ฮุกเปิดคลิปเศร้า คุณเคยได้ยินตำนานการลุกฮือของสยามลาวหรือไม่ เสียงกลองศึกที่ดังขึ้นยามค่ำคืน ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้เจดีย์เก่า และเลือดที่สืบทอดพันธนาการมาตลอดพันปี คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวที่ทั้งน่าหวาดหวั่นและยิ่งใหญ่ที่สุดของแผ่นดิน แต่บอกไว้ก่อนว่าทุกวินาทีมีเพียงแสงสว่างหรือความตายที่รออยู่ Call to Action ช่วงเริ่มต้นความลับใต้ดินสั่นไหวเศร้า และตรงนี้เองคือจุดที่ความจริงกำลังถูกเปิดเผย ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะพลิกผันไปอย่างไร เสียงกลองศึกจะนำพาสู่สงครามครั้งใหม่หรือความสงบที่รอคอยมาเนิ่นนาน อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์บอกผมด้วยว่าคุณอยากฟังตำนานลึกลับเรื่องไหนต่อไป ต้องการให้ผมวางฮุกิเทียแบบสคริปต์เต็มทั้งต้นคลิปไปจนถึงจังหวะ suspense เลยไหมครับ สายน้ำโขงยามค่ำคืนทอดยาวเงาจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำราวกับเลือดที่ยังไม่แห้งจากบาดแผลเก่า เสียงกลองศึกจากหมู่บ้านลาวดังว่ามาไกลคล้ายเป็นสัญญาณปลุกเร้าความทรงจำของชาวสยามที่เคยสูญเสีย ในลานกว้างหน้าวัดไม้เก่าชาวบ้านรวมตัวกันใบหน้าหนักแน่นดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดหวั่น หลวงพ่อผู้ชราจุดเทียนใหญ่กลางลานเสียงสวดเบาๆราวกับจะป้องกันสิ่งชั่วร้ายแต่ในสายตาของคนหนุ่มสาวมันคือเพลิงแห่งการลุกฮือ เด็กหนุ่มชื่อเกรียงไกรมองไปทางฝั่งน้ำตรงข้ามเห็นเปลวไฟจากบ้านเรือนลาวลุกโชนเขากำหมัดแน่น ครั้งนี้เราจะไม่ถอยเสียงของเขาแข็งกร้าวแต่ลึกในใจยังคงมีคำถามศัตรูจริงๆของพวกเขาคือใครกันแน่ เสียงระฆังวัดดังขึ้นก้องฟ้าผ่าลงกลางลานราวกับสวรรค์เองยังรู้ว่าคืนนี้จะไม่สงบ ผู้เฒ่าคนหนึ่งก้าวออกมากลางฝูงชนเล่าด้วยเสียงสั่นเครือว่าใต้ดินนี้ยังมีความลับของสงครามครั้งก่อนถูกฝังไว้หากใครไปแตะต้องมันจะปลุกสิ่งที่เราไม่อยากเผชิญ เกรียงไกรหันมองพื้นดินที่แตกร้าวจากแรงฟ้าแลบรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้นมา เสียงกลองศึกดังชัดขึ้นเรื่อยๆจากอีกฟากฝั่งทุกคนในลานเงียบกริบสายตาจับจ้องไปที่แม่น้ำ สายหมอกคลี่ตัวออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นเงาคนหลายสิบกำลังข้ามแพไม้เข้ามา ดวงตาเกรียงไกรเบิกกว้างเขาก้าวไปข้างหน้าแต่ยังไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่รออยู่ในความมืด สายลมพัดแรงจนคบไฟริมลานสั่นไหวเปลวไฟโยกคล้ายกำลังจะดับทุกคนกลั้นหายใจเฝ้ามองเงาคนที่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีพายกระทบน้ำดังสม่ำเสมอราวกับหัวใจที่เต้นช้าลงด้วยความหวาดระแวง เกรียงไกรขยับมือแตะดาบที่พ่อมอบให้ดาบที่เคยฟันศัตรูในสงครามเก่าจนเปื้อนเลือดเขาได้ยินเสียงพ่อในความทรงจำเตือนว่าอย่าให้เลือดพี่น้องต้องรินเพราะความหลงผิด ฝั่งตรงข้ามเสียงร้องโห่กึกก้องขึ้นมาพร้อมกับแสงคบเพลิงเป็นสายยาวบางคนในหมู่บ้านตัวสั่นเทาบางคนกำหมัดแน่นด้วยโกรธแค้น หลวงพ่อหรี่ตาลงมองไปยังฝูงชนที่ข้ามน้ำมาแล้วเอ่ยเสียงต่ำว่านี่ไม่ใช่เพียงศึกของคนหากแต่เป็นพระเวรที่ติดตามแผ่นดินนี้มาหลายชั่วคน ทันใดนั้นเสียงเหล็กกระทบกันดังมาจากแนวป่าเงาดำของนักรบสยามโผล่พรวดออกมาคุกเข่าต่อหน้าผู้เฒ่า พวกมันไม่ได้มาเพียงเพื่อแย่งที่ดินเขารายงานหอบหายใจแต่มีบางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ใต้เจดีย์เก่าบางสิ่งที่ทั้งสยามและลาวต่างตามหา เกรียงไกรชะงักหัวใจเต้นแรงเขานึกถึงรอยแตกกลางลานวัดที่ฟ้าเพิ่งผ่าลงมา ความคิดหนึ่งแล่นวาบในหัวบางทีสิ่งนั้นอาจกำลังจะเผยตัวออกมาในคืนนี้ เสียงฟ้าคำรามดังสถานไปทั่วหุบเขาราวกับโลกกำลังสะเทือนพร้อมความลับที่ถูกซ่อนมานาน พื้นดินบริเวณรอยแตกกลางลานเริ่มสั่นเสียงก้อนหินหล่นกระทบกันก้องไปทั่ว ทุกคนในหมู่บ้านถอยกรูดด้วยความหวาดกลัวแต่ดวงตาเกรียงไกรกลับจับจ้องไปที่รอยแยกนั้นอย่างไม่กระพริบ จากรอยแตกมีลมร้อนพวยพุ่งขึ้นมาคล้ายเปลวเพลิงที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน กลิ่นกำยานเก่าแก่ลอยอบอวลราวกับมีใครสักคนกำลังสวดมนต์จากเบื้องลึกของแผ่นดิน หลวงพ่อชราก้าวไปข้างหน้าเสียงสวดมนต์โบราณดังแผ่วจากริมฝีปากของท่านขณะจ้องมองความมืดที่เผยออกมาจากรอยแยก เงานักรบลาวที่ข้ามฝั่งมาถึงยืนเฝ้ามองเช่นกันเสียงพวกเขาเงียบลงไม่มีใครกล้าขยับ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ ผู้เฒ่าที่เคยเตือนถึงความลับใต้ดินสั่นศีรษะน้ำตาคลอเบ้ามันเริ่มตื่นแล้วตำนานที่เราพยายามฝังมาหลายชั่วอายุคน เกรียงไกรไกรกระดาบขึ้นแต่แขนกลับสั่นเขาไม่รู้ว่าควรหันคมดาบไปสู้กับคนที่อยู่ตรงหน้าหรือสู้กับสิ่งที่กำลังคลายพันธนาการจากใต้แผ่นดิน เสียงคลื่นลึกๆดังสะท้อนขึ้นมาเรื่อยๆราวกับหัวใจยักย้ายที่กำลังเต้นแรงใต้ผืนโลก แล้วทันใดนั้นแสงสว่างสีทองพุ่งทะลุขึ้นจากรอยแตกกลางลานแยงตาทุกคนให้ต้องยกแขนบัง ท่ามกลางแสงนั้นเงาร่างโบราณบางอย่างกำลังค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมา ลมพายุโหมกระหน่ำทันทีที่แสงทองแผ่กระจายเศษใบไม้ปลิวว่อนราวกับฝูงวิญญาณกำลังร่ำร้อง ทุกคนในลานทั้งสยามและลาวต่างยืนนิ่งงันดวงตาจับจ้องไปยังเงาร่างที่กำลังก้าวออกมาจากรอยแตก ร่างสูงใหญ่ห่มผ้าทอด้วยลายโบราณก้าวช้าๆอย่างสง่างามเสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้นรอบๆร่างนั้นเหมือนโซ่ตรวนที่กำลังขาดออกทีละข้อ ใบหน้าที่ถูกเงาแสงปกปิดจนมองไม่ชัดแต่ทุกสายตารับรู้ได้ถึงพลังอำนาจที่กดทับหัวใจให้สั่นไหว หลวงพ่อทรุดลงคุกเข่าน้ำเสียงสั่นนี่คือผู้พิทักษ์แห่งเจดีย์พันปีวิญญาณนักรบที่ไม่เคยได้พักสงบ เสียงกระซิบกระจายไปทั่วฝูงชนบางคนทำมือไหว้บางคนถอยหนีด้วยความหวาดหวั่น เกรียงไกรจ้องร่างนั้นแน่นิ่งหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเห็นเงาดวงตาใต้แสงทองจ้องตอบมาโดยตรงราวกับรู้จักเขามานานแสนนาน ทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำก้องขึ้นกลางลานเลือดของเจ้าคือกุญแจที่ปลุกข้าเจ้าคือทายาทแห่งสัญญาโบราณ ฝูงชนตะลึงงันหันมามองเกรียงไกรพร้อมกัน มือเขาเกรงจับดาบจนแน่น แต่ในอกกลับเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่เคยได้คำตอบมาก่อน เสียงกลองศึกที่ฟากฝั่งเงียบลงราวกับถูกกลืนหายไปเหล่านักรบลาวที่ยืนอยู่ริมลานต่างถอยกรูดบางคนคุกเข่าโดยไม่รู้ตัวราวกับแรงกดดันจากร่างโบราณนั้นบดขยี้วิญญาณของพวกเขา เกรียงไกรหายใจถี่เขายกดาบขึ้นช้าๆแต่ดวงตามิได้สั่นไหวอีกต่อไป ข้าไม่เข้าใจสัญญาอะไรทำไมต้องเป็นข้าเสียงของเขาแตกพร่าแต่กลับดังชัดเจนในความเงียบ ร่างโบราณค่อยๆก้าวใกล้เข้ามาแต่ละก้าวสะเทือนพื้นดินจนหินกรวดสั่นไหว เงาสีทองที่ห่อหุ้มตัวนั้นเผยให้เห็นกระสึกสลักลายพญานาคบนหน้าอกมีรอยแผลลึกประหนึ่งถูกหอกแทงเมื่อพันปีก่อน เลือดในกายเจ้าคือสายเลือดนักรบผู้หักหลังข้าไม่ได้ถูกฝังไว้เพื่อคุ้มครองแต่เพื่อรอเวลาชำระแค้น เสียงครางต่ำดังขึ้นจากใต้พื้นดินตามร่างนั้นคล้ายเสียงของนักรบอีกนับร้อยที่ยังถูกพันธนาการ หลวงพ่อชราตะโกนลั่นเกรียงไกรเจ้าอย่าปล่อยให้เขาได้พลังคืนครบหากสัญญาแตกออกเลือดทั้งสองฝั่งจะหลั่งไม่หยุด เกรียงไกรยืนนิ่งเลือดในกายพลุ่งพล่านความจริงที่เขาไม่เคยรู้กำลังทิ่มแทงหัวใจ เงาร่างโบราณเอื้อมมือใหญ่โตออกมานิ้วที่เต็มไปด้วยรอยแผลแต่ลงบนบ่าของเขา ความเย็นวาบแล่นเข้าสู่ร่างในทันทีภาพฝันรางๆของสงครามเมื่อพันปีก่อนแทรกเข้ามาในหัว เสียงกรีดร้องเสียงดาบฟาดเสียงสาบานใต้แสงจันทร์และใบหน้าหนึ่งที่เหมือนกับเขาอย่างกับกระจกเงากำลังยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ เกรียงไกรสะดุ้งสุดตัวหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกภาพตรงหน้าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนักรบที่มีใบหน้าเหมือนเขายืนอยู่บนกองศพที่ลุกไหม้มือกำดาบหรือพิงด้วยเลือดสด เสียงกรีดร้องของผู้คนผสมกับเสียงกลองศึกสะท้อนเข้ามาในหัวเขาอย่างไม่หยุดหย่อน นั่นคือเจ้าของเลือดที่สืบถึงเจ้าร่างโบราณพูดด้วยเสียงต่ำก้องราวกับฟ้าผ่า เขาคือผู้หักหลังคำสัญญาระหว่างสยามและลาวและเพราะการทรยศนั้นข้าจึงถูกพันธนาการไว้ใต้เจดีย์นับพันปี เกรียงไกรทรุดเข่าลงดาบในมือสั่นจนแทบหลุด ไม่จริงข้าไม่ใช่เขาข้าไม่ใช่เสียงเขาสั่นพร่าเหมือนเด็กหลงทาง แต่ภาพนักรบในหัวกลับยิ่งชัดขึ้นใบหน้านั้นหันกลับมามองเขาโดยตรงริมฝีปากขยับพูดโดยไม่ส่งเสียงแต่เขากลับได้ยินชัดเจนเจ้าคือข้า ทันใดนั้นพื้นดินรอบลานวัดสั่นสะเทือนรอยแต่ขยายกว้างขึ้นเปลวไฟสีแดงพวยพุ่งพุ่งออกมา เสียงกรีดร้องของวิญญาณนักรบนับร้อยก้องสะท้อนไปรอบๆราวกับกำลังถูกปลดปล่อยทีละตน หลวงพ่อรีบชูไม้เท้าขึ้นท่องคาถาโบราณเสียงดังลั่นเสียงสวดตัดกับเสียงกรีดร้องราวกับแสงกับเงากำลังห้ำหั่นกัน นักรบลาวหลายคนล้มลงกับพื้นกุมหัวด้วยความเจ็บปวดขณะที่บางคนร้องตะโกนว่าหยุดมันก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะพินาศไปพร้อมกัน เกรียงไกรพยายามฝืนลุกขึ้นแต่เงาร่างโบราณกลับโน้มหน้าเข้ามาใกล้ดวงตาที่ลุกโชนเหมือนเปลวไฟจ้องลึกเข้ามาในวิญญาณเขา เลือกซะจะสืบต่อคำสาปของเลือดหรือจะหักล้างมันด้วยดาบในมือของเจ้าเอง เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องเหนือศีรษะราวกับสวรรค์เองยังรอคำตอบจากเกรียงไกร สายตาทุกคู่ทั้งสยามและลาวจับจ้องมาที่เขาบางคนร้องตะโกนให้ลุกขึ้นสู้บางคนร่ำให้กลัวว่าคำสาปจะถูกปลดปล่อย เกรียงไกรกำดาบแน่นเหล็กเย็นเยียบสั่นสะท้อนกับฝ่ามือที่เปียกชุ่มเหงื่อ หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองฝั่งหนึ่งคือเสียงของเลือดโบราณที่ก้องกังวานเรียกร้องให้เขายอมรับชะตาอีกหนึ่งคือเสียงสวดของหลวงพ่อที่พร่ำบอกให้ปลดโซ่ตรวนของอดีต ร่างโบราณชูมือขึ้นสูงแสงทองสว่างวาบจนทั้งลานจ้าขาว จากรอยแตกนักรบนับร้อยโผล่ขึ้นมาแต่ละร่างเป็นเพียงเงาวิญญาณสวมเกราะเก่าเสียงตะโกนศึกดังระงมเหมือนกองทัพที่ฟื้นคืนชีพ หมอกควันคลี่คลุมจนยากจะเห็นท้องฟ้า หลวงพ่อเปล่งเสียงสุดกำลังเกรียงไกรถ้าเจ้าปล่อยให้เลือดชี้นำเจ้าจะกลายเป็นสะพานที่ปลุกพวกมันทั้งหมด เสียงสวดแข่งกับเสียงกรีดร้องกลายเป็นความโกลาหลที่แทบทำให้ลมหายใจขาดหาย เกรียงไกรมองเงานักรบที่เหมือนตัวเองอีกครั้งภาพนั้นยังคงยิ้มเยาะเย้ยในหมอกไฟ มือเขายกดาบขึ้นเหนือศีรษะเสียงโลหะก้องสะท้อนทั่วลาน ร่างโบราณโน้มหน้าเข้ามาใกล้จนเกือบชิดดวงตาที่ลุกวาบเต็มไปด้วยแรงอาฆาต เลือดเจ้าคือกุญแจเปิดประตูสงครามครั้งใหม่ เกรียงไกรกำลังจะฟาดดาบลงแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเขากลับเห็นแวบหนึ่งใบหน้าของแม่ที่เคยร้องไห้ข้างเตียงพ่อผู้บาดเจ็บจากศึกเก่า ภาพนั้นทำให้มือของเขาหยุดชะงักกลางอากาศ เสียงกรีดร้องของวิญญาณนักรบยังคงสะท้อนก้องทั่วลานราวกับโลกทั้งใบสั่นสะเทือนอยู่ใต้ฝ่าเท้า เกรียงไกรยืนนิ่งมือที่ยกดาบค้างกลางอากาศสั่นระริกความทรงจำของแม่ที่แวบเข้ามาทำให้หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออก ร่างโบราณขยับเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิมลมหายใจที่ร้อนดั่งเปลวเพลิงแผ่คลุมใบหน้าเกรียงไกร เจ้าอย่าหวั่นไหวกับภาพลวงเลือดของเจ้าถูกเลือกแล้วไม่มีใครเปลี่ยนมันได้เสียงทุ้มต่ำก้องสถานไปทั่วลาน หลวงพ่อทุบไม้เท้าลงกับพื้นเปลวไฟจากคบเพลิงสั่นแรงราวกับจะดับ เกรียงไกรเลือดไม่ใช่โซ่ตรวนหากเจ้ามีศรัทธาเจ้าจะหลุดพ้น เสียงสองฝ่ายประสานกันราวกับขั้วฟ้าผ่าเข่าของเกรียงไกรสั่นจนแทบทรุด แต่ในดวงตาเขาเริ่มมีแสงบางอย่างส่องวาบแสงที่ไม่ได้มาจากเลือดหรืออดีตแต่มาจากภายใน ทันใดนั้นเสียงแตกหักดังสะท้อนจากรอยแยกตรงกลางลานพื้นดินเปิดกว้างออกอีกครั้ง จากความมืดข้างใต้เงายักษ์มือหมาค่อยๆขยับตัวขึ้นมาแขนที่ยาวใหญ่โผล่พ้นพื้นโลกสั่นสะเทือนหนักยิ่งกว่าเดิม ทั้งชาวบ้านสยามและลาวกรีดร้องโกลาหลต่างวิ่งหนีไปคนละทิศแต่เกรียงไกรกลับยืนอยู่ตรงนั้นดาบยังค้างอยู่เหนือศีรษะ ร่างโบราณยกแขนขึ้นสูงสั่งเสียงก้องปล่อยพลังของเจ้าเดี๋ยวนี้เปิดประตูสงครามให้สมบูรณ์ แสงสีแดงฉานพวยพุ่งจากรอยแตกขึ้นสู่ฟ้าหมอกควันกลายเป็นเงาเคลื่อนไหวรอบตัวเกรียงไกร หัวใจเขาเต้นแรงไม่เป็นจังหวะระหว่างเลือดที่ก้องเรียกร้องกับศรัทธาที่กำลังจะปลดปล่อย เปลวไฟสีแดงที่พวยพุ่งขึ้นจากรอยแตกกลางลานแผ่ซ่านไปทั่วทั้งวัดเงาวิญญาณนักรบหมุนวนรอบตัวเกรียงไกรราวกับพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงร้องโหยหวนสอดประสานกับเสียงสวดของหลวงพ่อจนกลายเป็นความวุ่นวายที่แทบทำให้ฟังไม่ออกว่าเสียงใดคือมนุษย์เสียงใดคือวิญญาณ เกรียงไกรกัดฟันแน่นเหงื่อผุดเต็มหน้าผากดวงตาสั่นไหวแต่ยังจ้องตรงไปยังร่างโบราณ ข้าจะไม่ยอมเป็นสะพานให้เลือดต้องหลั่งอีกเสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนในอกเหมือนคำประกาศ ร่างโบราณแค่นหัวเราะดวงตาแดงฉานวาบสว่างเจ้าไม่มีสิทธิ์เลือกชะตาของเจ้าถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เขาเหยียดแขนออกไปคว้าดาบของเกรียงไกรนิ้วที่เต็มไปด้วยรอยแผลแต่ลงบนคมเหล็กทันทีที่สัมผัสเสียงโลหะกรีดร้องดังลั่นจนทุกคนต้องปิดหู ทันใดนั้นดาบทั้งเล่มลุกเป็นไฟสีทองเส้นลายโบราณปรากฏบนใบดาบทีละเส้นเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่มาตลอดพันปี แสงจากดาบปะทะกับพลังสีแดงจากรอยแตกกลายเป็นสายฟ้าที่แผ่เสียงแตกเปรี้ยงฟาดลงบนเจดีย์เก่าเสี้ยวอีกแตกกระเด็นเกลื่อน หลวงพ่อเบิกตากว้างน้ำเสียงสั่นดาบนั่นคือดาบแห่งคำมั่นอาวุธเดียวที่ทำลายพันธนาการแห่งสัญญาได้ เกรียงไกรมองดาบในมือที่เปล่งแสงร้อนแรงจนแทบถือไม่อยู่ แต่ในเวลาเดียวกันร่างโบราณสยยิ้มเงานักรบนับร้อยที่ล้อมรอบต่างร้องตะโกนกึกก้องเสียงนั้นร่วมกันเป็นคำเดียว ชำระแค้น พื้นดินใต้เท้าเริ่มถล่มลงทีละน้อยราวกับโลกทั้งใบไม่อาจทนรับแรงแห่งสัญญาที่ถูกปลุกขึ้นมาอีกต่อไป เสียงถล่มจากพื้นดินดังต่อเนื่องรอยแตกขยายออกไปทั่วลานวัดจนทุกคนต้องถอยห่าง เงาวิญญาณนักรบกรีดร้องโหยหวนราวกับถูกฉีกขาดจากพันธนาการที่ค้ำจุนมาแสนนาน เกรียงไกรไกรกระดาบที่ลุกสว่างเหนือศีรษะแสงทองพุ่งขึ้นฟ้าราวกับเสาแห่งสวรรค์ ร่างโบราณคำรามด้วยโทสะดวงตาแดงฉานลุกโชนจะไม่อาจหักล้างสัญญาได้เลือดคือคำสาบาน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเกรียงไกรตะโกนออกมาอย่างสุดแรงเลือดคือชีวิตไม่ใช่พันธนาการข้าเลือกเส้นทางใหม่เพื่อหยุดความแค้น ดาบฟาดลงกลางรอยแตกแสงทองแตกกระจายปกคลุมทั่วทั้งลาน เสียงระเบิดดังสนั่นเงาวิญญาณนักรบนับร้อยแตกสลายกลายเป็นละอองแสงหายไปในอากาศ ร่างโบราณกรีดร้องเสียงสุดท้ายก่อนถูกดูดกลับสู่ความมืดใต้ดินที่ปิดผนึกอีกครั้ง หมอกควันสลายเผยให้เห็นท้องฟ้าใสสว่างหลังพายุเสียงนกร้องเบาๆคล้ายเป็นสัญญาณแห่งการปลดปล่อย ชาวบ้านทั้งสองฝั่งยืนนิ่งน้ำตาเอ่อด้วยความโล่งใจหลวงพ่อประนมมือสวดขอบคุณสวรรค์ เกรียงไกรยืนนิ่งอยู่กลางลานดาบในมือดับแสงลงกลับกลายเป็นเหล็กธรรมดา เขามองไปยังแม่น้ำโขงที่ไหลเอื่อยแล้วหันกลับไปมองผู้คนทั้งสองฝั่งที่ยังยืนมองเขาอยู่ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหนักอึ้งแต่ก็สว่างขึ้นด้วยความหวังว่าอดีตที่เต็มไปด้วยเลือดนั้นได้ถูกปิดฉากลงแล้ว และในความเงียบสงบที่กลับคืนมาเสียงสายลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นกำยานโบราณเลือนหายไปราวกับสัญญาเก่าได้สิ้นสุดลงอย่างแท้จริง